สวัสดีครับ ช่องเกษตรและกินถิ่นสกลเนาะครับ มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องเฮามาเบิ่งมันม่วงเนาะครับ อันนี้ก็มันม่วงที่ปลูกแซมๆกับไอ้ต่างๆไปนี่แหละครับ ก็ว่าแต่หม่องใดมีที่ว่างเนาะครับ เฮาก็จะปลูกแซมไปเลยครับ ก็สังเกตว่าข้างบนนะครับ มันก็จะเป็นบักถั่วพูเนาะครับ บางส่วนมันก็จะเป็นข่าเนาะครับ อันนั้นฝั่งที่เห็นก่อนนะครับ มันก็จะเป็นข่าเหลืองนะครับ ส่วนนี้ก็คือมันม่วงนะครับที่ปลูกไว้ ก็ปลูกไว้กินเองแหละพี่น้องเอ้ย ก็มีบางที่ว่างบางใดเฮาก็ปลูกนะครับ ข้างๆก็จะเป็นบักบวบนะครับ ส่วนข้างหน้านี่ก็จะเป็นโหระพาแดงเนาะครับ โหระพาแดงแล้วก็กะเพราแดงนะครับ ส่วนที่เป็นกลางๆนี่คือกะเพราแดงนะครับ แต่ว่าเหลียวไปพี่น้องก็จะสังเกตว่ามันจะมีมันม่วงเต็มข้างล่างเนาะครับ กับไอ้เครือของบักถั่วพูเนาะครับ อยู่ข้างบนนะครับพี่น้อง เฮาก็บ่ซีเรียสเนาะครับ ข้างล่างเฮาปลูกเป็นมันม่วงนะครับ ข้างบนอาจจะเป็นพวกบักถั่วพู พวกอิหยังก็แล้วแต่นะครับ คือเฮาบ่ได้ซีเรียสครับ เฮาปลูกเอาไว้กินเนาะครับ คันว่าเหลือกินแล้วเฮาก็จั่งค่อยได้ขายนะครับ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย มันก็กำลังงามๆเนาะ มื้อนี้ก็เข้ามาพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งจักหว่างจักคราวนะครับ มื้อนี้คันสังเกตนะครับ มันก็จะมีแต่เสียงนกครับ นกหลายๆครับมื้อนี้ครับ คือสวนเฮามันติดป่าเนาะครับ นกมันก็เลยหลายครับ นกหนูต่างๆก็หลายเนาะครับ แต่ว่าเฮาก็บ่กินมันเด้ครับ เฮาก็อนุรักษ์ไว้เนาะครับ อนุรักษ์มันไว้ เห็นบ่ครับ พี่น้องก็สังเกต โอ้ย เสียงน้องแซวๆอยู่ครับ มีแต่เสียงนกอโลดหลายครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งนะครับ เห็นบ่พี่น้อง ก็ปลูกแซมไว้เนาะครับ มีต้นบักหุ่ง มีมันม่วง มีทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับ ที่นี่ครับ เห็นบ่ เลาะมาข้างๆด้านหน้านะครับ มันก็จะมีบักเขือพวงนะครับ ที่เคยถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะครับ เสียงนกก็แซวๆอยู่พี่น้องเอ้ย แต่แม่นหนวกหูครับ มันก็ต้นไม้อยู่ข้างบนตรงนี้เนาะครับ มันก็เกาะอยู่ ตรงนี้ก็เป็นบักเขือพวง เห็นบ่ครับ ข้างล่างบักเขือพวงก็จะเป็นมันม่วงเนาะครับพี่น้อง เฮาบ่ได้ซีเรียสเนาะครับ ปลูกรวมๆโฮะๆกันไปเนาะครับ อันใดได้ผลเฮาก็ได้กินอันนั้นเนาะครับ บ่ต้องซีเรียสครับ ปลูกรวมไปเลยครับ นอกจากบักเขือพวงก็จะมีต้นบักหุ่งนะครับ มีทั้งต้นน้อยต้นใหญ่นะครับ ก็ปลูกรวมๆโฮะๆกันไปจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซีเรียสนะครับ มันม่วงก็กำลังงามครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็คือสิได้กินหัวมันแล้วล่ะครับเนี่ย ก็บ่รู้ว่าไอ้พี่น้องคนใดเคยปลูกมันม่วงแบบนี้เนาะครับ อันนี้ก็คือว่าทดลองปลูกมันม่วงตัวนี้เป็นเทื่อแรกนะครับ เห็นเพิ่นว่ามันแซ่บนะครับ ก็เลยลองปลูกลองหยังครับ ส่วนนี้ก็เป็นข่าเหลืองเด้นี่ครับเนี่ย ข่าเหลืองใส่อิหยังแซ่บๆนี่แหละครับเนี่ย บ่แม่นข่าบ้านทั่วไปครับ อันนี้ข่าเหลืองครับ คุณสมบัติมันก็คือมันเป็นสีเหลืองนะครับ เหลืองแล้วก็หอมมากเลยครับ ก็อันนี้ก็เอามาปลูกขยายไว้เนาะครับ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย มันม่วงงามๆ จั่งซี้ละ คันเห็นด้วยตาเนี่ยมันจะสีม่วงปึ๊ดเลยครับ แต่ว่าตากล้องของโทรศัพท์นะครับ มันก็สแกนเฮ็ดให้มันบ่ค่อยม่วงปานใดครับ ความจริงมันจะม่วงแบบค่อนข้างจะดำเลยเด้เนี่ยพี่น้องเอ้ย ด้านนี้ก็เป็นต้นบักหุ่งกับไอ้บักเขือพวงเนาะครับเนี่ย มื้อนี้ก็เข้ามาถ่ายมารีวิวมันม่วงให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งจักหว่างจักคราวเนาะครับ มันก็เป็นโตใหม่เนาะครับ ที่เอาทดลองมาปลูกเนาะครับ เฮาก็ยังบ่รู้ว่าผลผลิตมันจะเป็นจั่งใดเนาะครับ แต่ว่าฮู้อย่างเดียวก็คือเอามากินแล้วมันแซ่บครับ กะคันมันได้ผลดีเนาะครับ ก็อาจจะเอามาขายแล้วก็อาจจะแปรรูปเนาะครับ เป็นอาหารแบบอาหารแห้งเนาะครับ เป็นมันตากแห้งหรือมันอบแห้งจั่งซี้เนาะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นการปลูกทดสอบนะครับ เดี๋ยวจักหว่างจักคราว เดี๋ยวมันก็จะเป็นหัวแล้วนะครับพี่น้อง ก็ฝากไว้เด้อสำหรับพี่น้องคนใดที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งนะครับ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้เด้อ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปในการเกษตรดีๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่งต่อๆ ไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอมันม่วงนี่แหละพี่น้องเอ้ย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ